เรามาดูดีกว่าว่าคำถามของเราผลิตภัณฑ์ของเราจะเป็นอะไรนะครับ
ครับ
เลือกจากตัวช่วยของเรา3แผ่นป้ายดังต่อไปนี้ครับ
เชิญ
แครกเกอร์อันปันรสดั้งเดิม
ใหม่แครกเกอร์อันปันกรอบอร่อยกำลังดี
แครกเกอร์อันปันรสผักและหัวหอม
ครับผม
เอาละครับขอให้โชคดีนะครับกดปุ่มสาวสวยของเรากดปุ่มเลยครับ
ครับเชิญเลย ก็
ใหม่แครกเกอร์อันปันกรอบอร่อยกำลังดีครับ
คำใบ้เลยโอ้โหคำใบ้มาก่อนเลยนะครับอาจจะโชคดีตอบได้เลยนะครับเขาบอกว่าเป็นเจลไว้ทาที่ขาที่แขน ทาแบบแนบแน่นขนแขนจะหายไปครับ
ง่ายๆเลยบางทีอาจจะถูก
อยากตอบไหมครับ ตอบนะครับ
ตอบนะ
ค่ะ
ตอบหมดเลยนะครับพร้อมแล้วเตรียมตัว ลุย สวย
อ่าเป็นเจลกำจัดขนอะไรอย่างเงี้ยแว็กขนอย่างเงี้ยค่ะ
เจลขจัดขนนะครับเป็นคำตอบที่
ครับ
ถูกต้อง
ถูกต้องเลยครับ
ทำให้น้ำฝนนะครับสะสมคะแนนเพิ่มไว้ก่อนเลย 25,000 คะแน
25,000 คะแนน
น
แจ๋วมากครับ กำจัดขนยังไงอะป๋าก็อยากจะรู้เหมือนกัน
อ้าวถ้าอย่างนั้นมาพบกับผู้ส่งเจลสมุนไพรขจัดขนขายทั่วประเทศครับคุณสมศักดิ์ลีละเศรษฐพรครับ
ครับ เชิญพบกับท่านเลยครับ
เชิญด้วยครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ดีครับ
พี่สมศักดิ์นะครับวันนี้ก็นำเจลขจัดขนซึ่งเป็นการคิดค้นขึ้นโดยคนไทยของเรานี่เอง
ใช่ครับ
นะครับที่มาที่ไปเป็นอย่างไรครับ
เราเป็นกลุ่มบ้านสวนสมุนไพรนะครับหนองแขม
คิดยังไงถึงมาทำเนี่ยฮะ
ก็ พอดีเรามีผู้
เรามีขนเยอะหรือเปล่าเมื่อก่อนเนี่ย เฮียมีขนเยอะไหม
พอดีผู้คิดค้นเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในกลุ่มคราวนี้เขาก็พอดีมีปัญหาแล้วเสร็จแล้วในกลุ่มเราพอดีก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรอยู่
ครับ
ก็คิดไปคิดมาบังเอิญเจอสูตรนี้ขึ้นมา ซึ่งมันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน แล้วก็เป็นสินค้าไทยทั้งหมดเป็นของคนไทย
ทำมาจากสมุนไพรเลย
ใช่ครับเป็นส่วนมากมาจากพวกผลไม้ที่มีเปลือก
ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับในนี้
เป็นตระกูลส้ม
ครับผมแล้วก็เลยเอา
โอ้ ขน
ไอ้เหล่าบรรดาผลไม้เปลือกผลไม้ต่างๆเนี่ย
ครับผมมาหมักเป็นเวลา3
มาสกัดมาหมักก่อน
ปีขึ้นไป
โอ้โหเนี่ยนะ
ฮะ
ใช่ครับ
วิธีการหมักกว่าจะได้ครีมกระจัดขนเนี่ยต้องหมักมาถึง3 ปี
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าจะแกล้งพูดให้คนอื่นไม่อยากทำตามอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะไม่ทำวันเดียวก็เสร็จ
ไม่ใช่ครับแล้วไม่ใช่ว่าเสร็จเท่านั้นนะครับจะต้องมาสกัดให้เหลือแค่1/100
ครับ
อันนี้คือหมักนะอันนี้
อ๋อลงอีกจากเข้ม
อันนี้หมักแล้วก็
คือหมัก
ค่อยบางค่อยบางลง
แล้ว สกัดมาให้เหลือ1/100แล้วซึ่งเอามาผสมกันนี้ตัวนี้เป็นเบสเจล
ครับ เบสเจล
ซึ่งเป็นเคมี
เป็นเคมีตัวเดียว
ใช่ครับ
นะครับที่อยู่ในนี้เพื่อให้มันเป็นก็เรียกว่าเป็นแว็กซ์ที่สามารถทาได้
ใส
ใช่ครับผม
ทีนี้ก็กำจัดยังไงขนนี่เราจะทาไปแล้วมันหลุดเองหรือไงหรือว่ามันต้องใช้อะไรดึงอีก
แค่ทาทิ้งเอาไว้5 นาที
5 ที
เกลี่ยดูหลุดแล้วสามารถเช็ดออกหรือเข้าห้องน้ำล้างได้เลย
อ๋อเลย ขนจะหลุด5 นาทีได้เลย
ใช่ครับแล้วก็ผิวจะเนียนนุ่มขึ้นมาด้วยทันที
นี่ทำไมตรงหัวป๋านี่ทำไมไม่เห็นต้องใส่เจลเลยนะ
อันนั้นมันร่วงโดยธรรมชาติครับ อันนั้นมันร่วง
นี่เฮียเขาบอกว่าเจอป๋าตั้งแต่ป๋ายังผมดกๆอยู่นะเนี่ยเขาบอก
สำคัญมากเป็นอันตรายต่อผิวไหม
ครับ
เราผ่านสถาบันวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเรียบร้อยแล้วครับ
จาก
ครับผมเพราะฉะนั้นนะครับสามารถใช้ได้เลย
กรมการแพทย์แล้วเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อครับ